เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนลงทุนอะไรก็ดูเหมือนจะรุ่ง แต่บางคนกลับเจ็บตัวอยู่เรื่อยคำตอบส่วนใหญ่อยู่ที่การกระจายความเสี่ยงนี่แหละครับ คิดง่ายๆ เหมือนเราใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว ถ้าตะกร้าหลุดมือ ไข่ก็แตกหมด แต่ถ้าเราแบ่งไข่ใส่ตะกร้าหลายใบ โอกาสที่ไข่จะแตกหมดก็ลดลงเยอะเลย การลงทุนก็เหมือนกันครับ อย่าทุ่มเงินทั้งหมดไปในหุ้นตัวเดียว หรืออสังหาริมทรัพย์อย่างเดียว เพราะถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา เงินทุนของเราอาจจะหายวับไปกับตาได้ สิ่งที่ควรทำคือการกระจายความเสี่ยงไปยังสินทรัพย์ที่หลายๆ เช่น หุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ ทองคำ หรือแม้แต่เงินฝากประจำ เคล็ดลับง่ายๆสำหรับมือใหม่คือ เริ่มจากกองทุนรวมครับ เพราะกองทุนรวมจะช่วยกระจายความเสี่ยงให้เราอยู่แล้ว เนื่องจากผู้จัดการกองทุนจะนำเงินของเราไปลงทุนในหุ้นหลายตัว หรือพันธบัตรรัฐบาลต่างๆ ทำให้ความเสี่ยงโดยรวมลดลง หรือลองแบ่งเงินลงทุนเป็นสัดส่วน เช่น 50%ในหุ้น 30%ในกองทุนรวม และ 20%ในเงินฝากประจำก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเรามีเงิน 10,000 บาท ถ้าเราซื้อหุ้น A ตัวเดียว แล้วหุ้น A ราคาตก 50%เงินเราจะเหลือแค่ 5,000 บาท แต่ถ้าเราแบ่งเงิน 10,000 บาท ไปลงทุนในหุ้น A หุ้น B และกองทุนรวมอย่างละเท่าๆกัน ต่อให้หุ้น A ตก 50%แต่หุ้น B ขึ้น 10%และกองทุนรวมขึ้น 5%เงินรวมของเราก็อาจจะลดลงไปไม่มาก แถมยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้อีกด้วย การกระจายความเสี่ยงมีข้อดีมากมาย นอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงแล้ว ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวด้วย เพราะสินทรัพย์แต่ละประเภทจะมีช่วงเวลาที่ให้ผลตอบแทนดีแตกต่างกันไป การกระจายความเสี่ยงจึงช่วยให้เราสามารถทำกำไรได้ในทุกสภาวะตลาด จำไว้เสมอว่าการลงทุนมีความเสี่ยง แต่การไม่ลงทุนอะไรเลยก็มีความเสี่ยงเช่นกัน การกระจายความเสี่ยงจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ช่วยให้เราสามารถลงทุนได้อย่างมั่นใจมากขึ้น เริ่มต้นวันนี้ วางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ กระจายความเสี่ยงให้ดี แล้วความสำเร็จทางการเงินก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ